<laughs> อันนี้คือหากินแบบ บ้านๆนะคะ มาเอาอวนลากปลาที่บ่อ นี่นะครับ บ่อที่นาปังเอง
โอ้ย น้ำเข้าหูเลย
อิสานบ้านเฮา นี่นะครับ นี่แหละท้องทุ่ง ฝนไม่ตกเลยนะครับ ข้าวจะตายหมดแล้ว ลุ้นไปด้วยกันครับ จะได้อีกสักตัวไหม
ไป ย่างไป เอามาขึ้นป่าหญ้าพี่ ขึ้นทางพุ้นมันบ่เข้าดอก
เอาแบบโค้งมา
เอามาขึ้นป่าหญ้าพี่
พี่
ให้มันซ่อมเข้ามาข้าง
มันจะต้นใหญ่ๆ เป็นกบนี่เลย
ไปต้นอยู่หญ้ากันปลูกนะ ไล่ลงมาอีหนู
มันเกี่ยวกับตัว
ลงเข้ามางาม
เห็นมันดิ้นอยู่แม่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ของ
นำมันลงมา ปลาบ่เนาะ ปลาแล่นเข้าป่าหญ้า ยังป่าหญ้าแล้วไปไล่มันเลาะนั่น มันก็แล่นกลับขึ้นมาป่าหญ้า
<laughs>
โอ้ย
ลูกดม
ก็ไปจับลูก
เห็นมันจะย้อนใบมันเป็นตุง
ย้อนอยู่นี่ล่ะ
ปล่อยลากทางใต้มา ลากทางใต้มาเนี่ยมันปีน มันสิปีนเลย มันสิบ่เป็น
ลาก ลาก ลากไป
ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้น
ลาก สาว สาวไป เอาลงไปจับตรงแถวกลางกลาง จับ
จับ
จับ มันบ่ได้จับดอก คอยเอามือทางใต้ไม่ดึง
มือทางใต้แต่มันต้องขี้ดินยัดเงือกขึ้น
แต่ลงขี้ดิน
โอ้ย บ่มีได้ดอกปลา มาถึงกันขึ้นมา
สาว สาวมา
สาวมาดิจ้ะ มาจับน้ำแม่ไป แม่ไล่ไปนั่นนะ
เล่นเลย
ปลาดอกมันเล่นหลายก่อน มันเล่นหลายก่อนบ่ได้ดอก อาจมาเฮ็ดประสาทแล้วขึ้นปลาเป็นด่างอยู่
มันเพิ่นเอาไปหมดแล้วติ
มันบ่เบิด
ปลาเต็มอยู่
อ้าว ควง
มาเล่าควง โอ้ย นั่นน่ะ
อ้วน
โอ้ย บ่มีได้ดอก
เอาดึง ดึงเลย ดึงโล ดึง ดึงเลย
ใส่ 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 นั่นเด้ ก็เอาถังอยู่ในรถลุงตุ้มมาตุ้ย เอาอันดอกไม้ออก
น้อยนี่
สองตัว ตัวเดียว ตัวเดียวนี่ มันตัวน้อยเอา
ไหน โอ้ บ่น้อยเด้อ
ตัวรุ่นนี้หลายแต่ได้ปลานี่ นี่ปลารุ่นนี้หลายนี่ มันกว้างไหม มัน
บ่น้อย บ่น้อย เอา
จักโต
ตัวเดียว
โอ้
สมแล้วที่ได้เป็นครู